สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะ พี่จะมาสอนทำโจทย์วิชา Fluid Mechanics นะคะ หรือว่ากลศาสตร์ของไหลนะคะ สำหรับโจทย์ในข้อนี้นะคะ เขาบอกว่า ถังใบที่ หนึ่ง บรรจุของเหลว A ถอพเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง ถังใบที่ สอง บรรจุของเหลว B ถอพเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า ถังทั้งสองเชื่อมต่อกันด้วยแมโนมิเตอร์ในลักษณะดังรูป ของเหลวที่อยู่ในแมโนมิเตอร์คือน้ำมัน และปรอท ซึ่งมีค่าความถ่วงจำเพาะเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า และ สิบสามจุดหก ตามลำดับ ความดันอากาศภายในถังทั้งสองเนี่ย มีค่าแตกต่างกันเท่าใด อันดับแรกนะคะ อันดับแรกเนี่ยเรามาดูที่รูปก่อน จากรูปเนี่ย แมโนมิเตอร์อยู่ตรงนี้ใช่ปะ แล้วอ่า เรารู้ว่าความดันอ่า พี หนึ่ง พี สอง เนี่ย เชื่อมกันด้วยแมโนมิเตอร์ เราก็จะกำหนดจุดมาจุดอ้างอิงขึ้นมา เรากำหนดจุดอ้างอิงขึ้นมา เพราะว่าเรารู้ว่าที่ระดับอ้างอิงเดียวกันเนี่ย ความดันจะเท่ากัน ถูกไหม พี่ก็จะกำหนดจุดนี้ เป็นจุด A จุดนี้เป็นจุด B แล้วกำหนดจุดนี้เป็นจุด C พี่จะได้ว่าที่จุด A เนี่ย จุด A เนี่ยจะมีทั้งสองฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา ถูกไหม พี่จะเขียน อ่า พี่จะคำนวณจากฝั่งซ้ายก่อน พี เอ พี เอ ฝั่งซ้ายเนาะ ก็จะเท่ากับ ตรงนี้คือออ่า ตรงนี้คือ oil ใช่ไหม เราก็จะได้ว่า พี เอ เนี่ย ก็จะเท่ากับ P ความดันที่เกิดขึ้นจาก oil แล้วก็ความดันของจุด C ก็จะได้ พี ซี บวก P ที่มาจาก oil ก็คือ gamma H oil แล้วพอพี่มาพิจารณาที่จุด C พี่ก็จะได้ว่าความดันที่จุด C ตรงนี้เนาะ มันก็จะมีค่าเท่ากับความดันเนื่องจากของเหลว A เนี่ย แล้วก็ความดันของ พี หนึ่ง ความดันของ พี หนึ่ง ก็จะได้เป็น พี หนึ่ง ลบ แกมมา H A เราก็จะได้ว่า พี่ก็จะแทน พี ซี ลงไปในสมการที่หนึ่ง ก็จะได้เป็น พี เอ เนี่ยเท่ากับ พี หนึ่ง ลบแกมมา เอช เอ แล้วก็บวกแกมมา H oil ถูกปะมีก็จะได้ P ที่จุด A เนี่ยจะมีสามจุด จะมีสามความดัน ความดันเนื่องจาก oil ความดันเนื่องจากของเหลว A แล้วก็ความดัน พี หนึ่ง พี หนึ่ง ก็คืออยู่ตรงนี้เนาะ มันเป็นความดันอากาศ ต่อมาพี่จะพิจารณาที่จุด A ขวา จุด A ฝั่งขวา มันก็จะมีความดันเนื่องจากปรอท และก็ความดันเนื่องจากจุด B พี่ก็ได้ พี เอ เนี่ยเท่ากับแกมมา H H G บวก ความดันเนื่องจากจุด B แล้วเมื่อพี่มาดูที่จุด B ก็จะได้ว่า พี บี เนี่ยเท่ากับความดันเนื่องจาก oil ถูกปะ ความดันเนื่องจากของเหลว B และก็ความดันเนื่องจากความดันอากาศสอง ความดันอากาศก็คือ พี สอง พี่ก็ได้ว่า พี บี มันก็จะเท่ากับ พี สอง ความดันอากาศ ลบกับความดันเนื่องจากของเหลว B ถูกปะ แล้วก็ลบความดันเนื่องจาก oil นำสมการที่สองเนี่ย พี บี เนี่ยไปแทนในนี้ ก็จะได้ พี เอ เนี่ยเท่ากับแกมมา เอช เอ จี บวก พี สอง ลบแกมมา เอช บี ลบแกมมา H oil เราก็จะได้ว่า พี เอ ซ้ายเท่ากับ P เอ้ย พี เอ ซ้ายเท่ากับ พี เอ ขวา แล้วก็นำสมการมาเขียนเลย แล้วเขาถามหาความดันอากาศภายในถังทั้งสองแตกต่างกันเท่าไหร่ใช่ไหม มันก็คือ พี หนึ่ง เนี่ยลบ พี สอง เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ มันก็จะเราก็จะย้ายข้างสมการ ต่อมาเราก็จะแทนค่า แกมมา เอช เอ แกมมา เอช เอ คือความอ่าคือของเหลว A ถูกปะของเหลว A ทอพอเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง เราก็จะได้แกมมาเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง คูณโลของน้ำ โลของน้ำก็คือ หนึ่ง หนึ่งพัน ใช่ปะแล้วก็จะได้ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ คูณ G เก้าจุดแปด คูณ เอช เอ เอช เอ ในที่นี้ เราต้องรู้ว่าเราเนี่ยเปรียบเทียบกับจุดอ้างอิงไหน เอช เอ ในที่นี้เราเปรียบเทียบกับจุดอ้างอิง C เราก็จะเทียบกับจุดอ้างอิง C นั่นคืออ่าระยะทั้งหมดก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ ขึ้นมาจนถึงจุด C ก็คือ ศูนย์จุดสี่ บวก ศูนย์จุดหนึ่ง ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า แกมมา H oil แกมมา H oil เขาให้ความถ่วงเฉพาะของ oil เท่ากับ ศูนย์จุดแปด ใช่ปะความถ่วงเฉพาะเท่ากับ ศูนย์จุดแปด ดังนั้นเนี่ย โลก็จะเท่ากับ แปดร้อย คูณ เก้าจุดแปดหนึ่ง H oil เราก็รู้ว่า H oil เนี่ย ตรงนี้เราอ้างอิงกับจุดไหน เราอ้างอิงกับจุด A ใช่ปะ H oil ตรงนี้มันก็คือจุด A จนถึง oil เนี่ย oil นี่ A ก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง บวกแกมมา เอช เอช จี ก็คือความดันเนื่องจากประหลอดตรงนี้ ความดันเนื่องจากประหลอดเราเปรียบเทียบกับจุด A ดังนั้นมันก็คือตรงนี้ถึงจุด A ศูนย์จุดหนึ่งห้า แกมมา แกมมาก็จะเท่ากับ สิบสามจุดหก ตรงนี้เนาะ ของประหลอด สิบสามจุดหก คูณ หนึ่งพัน ก็จะเป็น หนึ่งสามหกศูนย์ศูนย์ คูณ เก้าจุดแปดหนึ่ง H ของ เอช จี เมื่อกี้คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ต่อมาความดันเนื่องจากของเหลว B ความดันเนื่องจากของเหลว B เราดูว่าเราเปรียบเทียบกับจุดอ้างอิงไหน เราเปรียบเทียบกับจุดอ้างอิง B ตรงนี้เห็นปะ เราก็จะได้ว่าของเหลว B ตรงนี้เนี่ยถึงจุด B เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ อ่า จากตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าตรงนี้ หนึ่งจุดสอง ใช่ปะ ตรงนี้ หนึ่ง ดังนั้นเนี่ย อ่ะ ไม่ใช่ ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ใช่ปะ ศูนย์จุดสี่ และตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยเท่าไหร่ เรารู้ว่าตรงนี้ ศูนย์จุดสี่ และตรงนี้ หนึ่งจุดสอง ตรงนี้ หนึ่ง ตรงนี้ก็เหลือ ศูนย์จุดสอง ถูกปะ ตรงนี้เหลือ ศูนย์จุดสอง อ่า ดังนั้นตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ย มันก็คือ ศูนย์จุดสี่ ตรงนี้ ศูนย์จุดสี่ ลบ ศูนย์จุดสอง ก็คือตรงนี้ มันก็คือ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง เนี่ย มันคือระยะ ตรงนี้ แต่ระยะของเหลว B ทั้งหมดเนี่ย มันคือรวมตรงนี้ด้วยเห็นปะ เล็กๆตรงนี้ เรารู้ว่าตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งห้า แล้วตรงนี้ถึงตรงเนี้ย ศูนย์จุดหนึ่ง ดังนั้นตัวเล็กๆตรงนี้ก็คือ ศูนย์ จุดศูนย์ห้า ดังนั้นทั้งหมดเนี่ย ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า เราก็จะได้ว่า แกมมา เอช บี แกมมาของ ของเหลว B ก็คือความถ่วงจำเพาะ ศูนย์จุดเก้า ใช่ปะ โลก็จะเท่ากับ เก้าร้อย คูณ เก้าจุดแปดหนึ่ง คูณ G แล้วก็คูณความสูงเมื่อกี้คือ ศูนย์จุดสองห้า เราจะขยับนิดนึง จะตกขอบ ต่อมา แกมมา H oil ก็เหมือนเดิม แกมมาของ oil ก็คือ แปดร้อย คูณ G ความสูงล่ะ ความสูงตรงนี้ แกมมา H oil เนี่ย เราเทียบกับจุด B แล้วก็จะมาดูตรงนี้ oil ก็คือตรงนี้ถึงจุด B มันก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อมาเราก็คิดเลขได้เลย หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ คูณ เก้าจุดแปดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดห้า ตรงนี้ ห้าสามเก้าห้าจุดห้า ลบ แปดร้อย คูณ เก้าจุดแปดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง เจ็ดแปดสี่จุดแปด บวก หนึ่งสามหกศูนย์ศูนย์ คูณ เก้าจุดแปดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า สองศูนย์ศูนย์หนึ่งสองจุดสี่ ลบ เก้าร้อย คูณ เก้าจุดแปดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดสองห้า สองสองศูนย์เจ็ดจุดสองห้า ลบ ตรงนี้กับตรงนี้ก็คือค่าเดียวกัน เจ็ดแปดสี่จุดแปด ก็จะได้ ห้าสามเก้าห้าจุดห้า บวกสองศูนย์สองจุดสี่ เจ็ดแปดสี่จุดแปด จะได้ สองหนึ่งหกสามหนึ่งจุดศูนย์ห้า ปาสคาลเนาะ หรือว่า นิวตันเมตรกำลังสอง และนี่ก็คือคำตอบ